ทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูฝนเป็นเครื่องทรงฤดูหนาวถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรประจำปี 2565 วันนี้เวลา 18:40 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวังทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูฝนเป็นเครื่องทรงฤดูหนาวถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกต ซึ่งจะเริ่มทรงตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน12ของทุกปีลักษณะเป็นผ้าคลุมทองคำลงยาลายดอกชิงดวงฝังทับทิมกลีบดอกประกอบจากโกเมนกลางดอกฝังพลอยชายผ้าคลุมเป็นลายดอกลงยาประดับด้วยมรกตและบุษราคัม ริมขอบด้านนอกฝังเพชรพร้อมสายสร้อยทอง4สายพระศกฝังไพลินต้นพระรัศมีฝังเพชร พระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร มีมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเครื่องทรงฤดูร้อนและฤดูฝนถวายเป็นพุทธบูชาพร้อมกับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปลี่ยนเครื่องทรงตามฤดูกาลปีละ2ฤดูกาลในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเครื่องทรงสำหรับฤดูหนาวถวายเป็นพุทธบูชาเพิ่มให้ครบ3ฤดู ต่อมาพบว่าเครื่องทรงชำรุดยากแก่การซ่อมบูรณะ ในปี 2539 กรมธนารักษ์ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตดำเนินการจัดสร้างเครื่องทรงชุดใหม่เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานน้ำสังนครแก่พระราชวงศ์กับทรงพระสุหร่ายน้ำพระพุทธมนต์ที่สงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแก่ข้าราชการที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทภายในพระอุโบสถ เสร็จแล้วพราหมณ์เบิกแว่นเวียนเทียนครบ3รอบและเจิมที่ฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการแล้วเสด็จออกจากพระอุโบสถทรงพระสุหร่ายน้ำพระพุทธมนต์แก่ประชาชนที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย